สวยๆอีกหนึ่งคันครับวันนี้ทุกคนนะคันนี้สีดำแหมต้องบอกว่าสีดำเนี่ยเป็นสีหนึ่งที่ต้องบอกว่าดำเงาสวยมากๆนะสมชื่อกับความหรูหราที่เวลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรรถหรูๆเนาะเบนซ์ บี เอ็ม เขาออกสีดำกันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนี่อยู่ในปิกอัพเรานี่ก็หรูไม่แพ้กันเลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งกลับสุรินทร์นะครับลูกค้าเจ้าของรถท่านนี้อยู่อำเภอท่าตูมนะครับที่ลูกค้าซื้อเนี่ยก็จะเป็นเกรด Z เกียร์ออโต้ครับสี่ประตูยกสูงราคา เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับเป็นรถยูโรห้านะครับนี่แต่ความสวยของคันนี้นะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนแม็กครับสวยมาก นะดุดันมากนะนี่ต้องบอกว่าใครซื้อรถสีดำนะถ้าไม่ต้องคิดมากนะครับใส่แม็กสีดำแบบคันนี้ นะฮะสวยเลยนะครับจะลายอะไรก็ได้แต่พอเป็นสีดำแล้วมันดูโหดดูดุดันมากมาเดี๋ยววันนี้เซลต้นพามารีวิวเจ้าคันนี้กันครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ท่านก็จะได้ไฟหน้าแบบนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับสีขาวนะสำหรับแสงไฟแล้วก็ไฟเลี้ยว กับไฟ daylight เนี่ยเขาจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเปิดไฟเลี้ยวไฟ daylight เขาจะหายไปเป็นไฟเลี้ยวแทน นะครับมีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างครับไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีบรอนซ์ตัดสีเทา นะครับสวยมากนะ สวยมากสำหรับสีดำเวลาตัดกับอะไรที่เป็น เทาๆโครเมียมนะครับแบบนี้นะ ตัวล้อนะครับลูกค้าใช้เป็นแม็กลายก้านตัววายนะครับต้องบอกยุคปัจจุบันนี้ลายนี้ขายดีด้วยนะครับแล้วก็สังเกตแม็กรุ่นนี้เขาไม่ต้องมีฝาปิดดุม นะครับพอไม่มีฝาปิดดุมปุ๊บเนี่ยมันทำให้ดูแบบว่าอาสีมันคุมโทนแล้วก็มียี่ห้อของล้อแม็กบอกมานะครับ ตัวยางใช้เป็น Lenso Tire ครับเบอร์ยางสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปดซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยเบอร์ยางตัวนี้นะครับกับยางเดิมโรงงานเนี่ยเป็นยางเบอร์เดียวกัน ดังนั้นเวลาใส่ไปแล้วไม่มีอะไรเพี้ยนครับความสูงเท่าเดิมนะครับความสูงเท่าเดิมแน่นอนนะครับดิสเบรกหน้านะครับรุ่นนี้มีตัวเบรก เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันมาเรียบร้อยหมดนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกมาเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าติดฟิล์มดำครับคันนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยรวมไปถึงบานหน้า นะครับนี่ เห็นไหมพอดูจากด้านในนะครับจะมีความรู้สึกว่ามันเท่ากันหมดนะครับปกตินะครับแล้วแต่ใครจะเลือกนะครับบางคนเลือกหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าท่านนี้ขอเท่ากันทั้งคันนะครับนะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นี่ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะ มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับจานรองไม่ใส่นะครับลูกค้าไม่ใส่จานรอง นะครับนี่ก็จะสวยในลักษณะแบบนี้นะครับส่วนล้อหลังนะครับเป็นสเปคเดียวกันกับล้อหน้า นะครับสลับยางถ่วงล้อได้สบายไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับโยกรถโยกล้อไปหน้าไปหลังได้เลยไม่ต้องถอดยางนะครับเพราะเนื่องจากเขาเป็น ล้อยางเบอร์เดียวกันนะครับไม่มีการโหลดนะครับสำหรับคันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากพาไปดูเลยนะครับแหนบนะครับแหนบรถรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นสี่ประตูเขาจะมีแหนบทั้งหมดสามแผ่น นะครับไม่ได้มีสี่ไม่ได้มีห้านะครับมีสามบางท่านแบบไม่รู้นะครับเห็นเราไปเปลี่ยนล้อให้ ลูกค้าบอกเอาเซลต้นแหนบผมหายไปไหน <laughs> ทำไมมีแค่นี้รุ่นใหม่มีแค่นี้นะครับรุ่นใหม่มีแค่นี้นะยกเว้นพวกรถตอนเดียวหรือแคปตัวเตี้ยเริ่มต้นตัวเริ่มต้นนะครับจะมีห้าแผ่น นะครับถ้าสี่ประตูนะครับจะมีสามแผ่นหมดเลย นะครับ นี่ไฟท้ายสวยๆ นะครับไฟเบรกนี่เวลาเราเหยียบเบรกตรงนี้จะเข้มขึ้นแต่ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกที่ติดค้างเอาไว้ นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟถอยอยู่ด้านล่างนะครับรุ่นนี้ก็มีกล้องมองหลังให้นะครับแล้วก็ กันชนท้ายเป็นเหยียบแบบสองขั้นบันไดครับก้าวแรกก้าวที่สองนะครับจะช่วยทำให้ก้าวขึ้นง่ายมากๆนะครับ มีกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าให้ตัดขอบกระบะ liner ให้ นะครับลูกค้ากลัวว่าเดี๋ยวพอใส่ไปแล้วมันมาโดนตรงนี้มันจะกินขอบในอนาคตนะครับลูกค้าก็เลยให้เราตัดขอบให้ นะครับตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ ใส่กาวให้ นะครับเรียบร้อยหมดนะครับ ภายในนะครับเกรดตัว Z แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ใส่แอร์แถวหลังมาให้อย่างเช่นคันนี้ก็มีแอร์แถวหลังมาเรียบร้อยหมดเพดานหลังคานะครับเสา A เสา B ภายในรุ่นนี้จะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลย นะครับมาในโทนสีดำทั้งหมด นะครับสวยๆนะครับมาในสไตล์ดุดัน นะครับแผงประตูวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นผ้าเออโทษทีเป็นหนังนะครับนี่เป็นหนังเท้าแขนเป็นหนังหมดเลยตรงนี้ก็เป็นหนังเป็นลวดลายด้วย นะครับ ตัวครอบกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเป็น no black แล้วก็เส้นสายต่างๆก็มีดำตัดเทาสลับกันไปนะครับส่วนภายในด้านหน้านะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันเพียบนะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีปุ่ม regen สำหรับเครื่องยนต์ยูโรห้าปุ่มดับเครื่องยนต์อัตโนมัติไฟหน้าปรับสูงต่ำมีให้ครบแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับกุญแจรีโมทมีสัญญาณการขโมยมี cruise control ไว้ให้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะครับนี่ฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยจอแปดนิ้ว นะครับคันเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นระบบ Revtronic นะเวลาอยากขับสนุกก็ผลักเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาได้อยากขับสนุกอยากเร่งแซงทันใจผลักเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาได้เลย นะครับนะ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับลูกค้ารับกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูมนะครับซึ่งเกรดตัว Z แบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดให้เลือกสีสีสีดำสีบอลนะครับสีเทาแล้วก็ขาวมุกแต่ถ้าเลือกขาวมุกอะครับราคารถจะต้องเพิ่ม เจ็ดพัน บาทถ้าสีอื่นทุกท่านไม่ต้องเพิ่ม นะครับเพิ่มแต่ขาวมุกอย่างเดียวเลย นะครับนี่ก็ การแต่งรถก็เลือกได้เหมือนอย่างลูกค้าท่านนี้ครับไม่เอากันศาสตร์ไม่เอาจานรองมือเปิดเราก็เปลี่ยนเป็นส่วนลดให้นะครับลูกค้าไม่ได้เสียเปรียบอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าไม่เอาตรงไหนบอกกันได้นะครับเราก็สลับเป็นส่วนลดเป็นอะไรอย่างนี้ให้หรือจะเปลี่ยนเป็นของแถมอย่างอื่นก็ได้ นะครับนี่สวยไหม นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆท่านชอบถามเซลต้นครับเวลาเปลี่ยนแม็กเนี่ยทำไมเรา สังเกตว่ารถหน้ามันต่ำกว่าด้านหลังนะครับโดยสไตล์รถที่มาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ทุกคันอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่ทุกท่านไปโหลดนะครับก็อาจจะต้องโหลดหลังให้ให้มากกว่าหน้าหนึ่งนิ้วผมอย่างเช่นโหลดหน้าหนึ่งหลังต้องเป็นสองหรือสองครึ่งมันจะลงมาใกล้เคียงกับด้านหน้าแต่ถ้าเป็นสองครึ่งรู้สึกว่าจะเกือบเท่าเลยนะครับก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่โหลดนะครับอยากขี่เดิมๆเอาสไตล์เดิมๆความนุ่มนวลเดิมๆนะครับก็เปลี่ยนล้อแม็กอย่างเดียวก็ได้นะครับทุกท่านนะ นะเซลต้นฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจสี่ประตูแบบนี้ทักหาเซลต้นได้เลยนะจะแต่งเป็นยีราฟแคะโหลดจัดทรงดัดแหนบย้ายแหนบเดี๋ยวแต่งให้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนนะท่านใดสนใจรถก็พิมพ์ใน Facebook ได้เลยครับว่าเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลต้นให้คำแนะนำนะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ